ร้อนกับเย็น เฮ้ย ไอศครีมน่ากินมากเลย ฉันรู้ว่าเธอขัดขืนไม่ได้ลองชิมดู ไม่มีอะไรดีไปมากกว่าพริกแล้ว อืมอร่อย แต่มันก็ยังเผ็ดไม่พออ่ะ ใส่พริกไทยเพิ่มสิ ชิว ชิว อุ้ยโอ้ยขอโทษที สาวๆคราวหน้าระวังมากกว่านี้ได้ไหม โอ้ยแข็งไปหมดแล้ว ถึงโรงหนังแล้ว เฮ้ย ไม่อนุญาตให้นำอาหารข้างนอกเข้ามานะครับ เอามานี่เลย จริงเหรอเอาเอาไปซะ เฮ้ยมือฉันมันร้อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วยด้วย เยี่ยมมากแซก เฮ้ยเต็มไปหมดเลย เยี่ยมมากแซก คุณทำอะไรลงไปเนี่ย หน่อยแน่ เปียกไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ต้องการระบายความร้อนอยู่แล้ว โอเค ทางโลกแล้วไปกันได้เลย โอ้ยหนาวหนาวจนตัวสั่นไปหมดแล้ว เอ็มม่าเอาป๊อปคอร์นไปสิ โอ้ยฟันมันเจ็บไปหมดเลยอะไรเนี่ยแข็งจัง โอ้ย อะไรเนี่ยมันแข็งไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ไอ้ยา โอ้ยฉันไม่ได้กินป๊อปคอร์นนานมากแต่รสชาติมันรู้สึก แปลกแปลกแฮะมันเหมือนถ่านเลยอ่ะเออนั่นสิกินแล้วฉันว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกตินะ เอ้ยเดี๋ยวมันไหม้ไปหมดแล้ว โอ้ยมือเธอก็สกปรก เออโชคดีนะที่ฉันรู้ว่าต้องเช็ดที่ไหนได้ ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยหยุด หยุดทำอะไรเนี่ยต้องเจอกันหน่อยแล้วเฮ้ยร้อน ร้อน โอ้ย ไอ้ก็เย็นเย็น มาสิไม่ยอมหรอกอย่าเดี๋ยวโดนไปเลย เฮ้ย หยุด แซกและเอ็มแซกและเบลลี่ทำให้ฉันอารมณ์เสียไปหมดเลยเฮ้ย แอนดี้และเอ็มม่าก็ทำให้เราหงุดหงิด อืม นี่สำหรับเธอนะสุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณนะเธอ ถึงเวลาเซอร์ไพรส์ของพวกเราแล้ว
โอ้ อืม
ดูเหมือนว่าเค้กนี้มันขาดอะไรไปนะ ใช่แล้วขาดเทียน พวกเราก็จะไป จุดเทียนให้พวกเขากันตกแต่งให้พวกเขาด้วย เฮ้ย น่าจะชอบแน่นอน สวยจังไปเซอร์ไพรส์สิ เอมม่าจ๋า เฮ้ยเค้กนี้สำหรับฉันเหรอเนี่ย ฉันอยากจะอธิษฐานแล้วเป่าเทียน เฮ้ยทำไมไม่ดับล่ะ ลองใหม่สิ แอนดี้ช่วยฉันหน่อย โอเคมาทำด้วยกัน เอ้ยพวกเราแช่แข็งไปหมดแล้วโอ้ยดูเหมือนพวกเราจะเล็งเป้าผิดนะ ไอ้ยา เอมม่ารู้สึกอึดอัดจังฉันจะเป่าเทียนนะเทียนจะได้เย็นลงหน่อย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย สวยดีออก ฉันไม่คิดว่างั้นนะ ดูเหมือนว่าสาวๆจะมีปัญหาบางอย่างนะ งั้นดูเหมือนว่า เออเอาไงดีเพื่อน <laughs> ฉันจัดการให้แล้ว เบลล่าไม่ต้องงอนฉันมีอะไรที่ดีกว่าให้เธอ โอ้มันสวยมากเลย มันคือคริสตัลไฟ โอ้ สวยมากๆสวยมากเลยขอบคุณนะแซก อะไรกันเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอแซกให้อะไรเธอ อ๋อฉันก็มี คริสตัลน้ำแข็งเพียง ว้าวเธอน่ารักจังเลยแอนดี้ โอ้โอ้ ว้าวสวยสุดดูเหมือนของฉันจะดีกว่านะเธอ ของฉันดีกว่าฝันไปเถอะ รู้สึกหิวนิดนึงฮะโอ้พิซซ่า ฮ่าเอ็มม่า ปล่อยนะ อันนี้ของฉัน ปล่อยถ้าไม่ปล่อยฉันจะแช่แข็งสร้อยคอทั้งหมดของเธอ ไม่นะนี่มันสร้อยคออันโปรดของฉัน เฮ้ยตุ้มหูฉันก็กลายเป็นน้ำแข็งอะเนี่ย โดนเล่นงานกลับหน่อยเป็นไง เดี๋ยวจำไว้เลยนะ นี่แหละโคกยักษ์ เอ็มม่าหัวของเธอติดไฟ อะไรนะ ทำไมทำไมเนี่ยขอโทษนะฉันไม่มีทางเลือก โอ้ยขอโทษจริงๆอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขอบคุณนะ นี่ สาวๆอยากผ่อนคลายไหม อืมบางอย่างหายไปถูกต้องมันคือ มันคือน้ำแข็ง การแช่ตัวในน้ำแข็งทำให้สดชื่นและมีชีวิตชีวามากขึ้นเลย อ่าสบายที่สุดเลย แต่เดี๋ยวกันนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะทำไมมันมีไอ้น้ำขึ้นมาล่ะ เบลล่า มาจากไหนเนี่ย เอ๊ะสวัสดีจ้าขอโทษนะแต่ว่าฉันต้องมาต้มราเมงพวกนี้นะฉันเลยต้องการน้ำร้อนเยอะๆ เอมม่า คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนอกจากต้องชอบราเมง ในความคิดของฉันนะมันดูน่ากินมากๆแต่ต้องเติมซอสหน่อย ฉันจะต้องฉันจะกินมันทุกวันเลย อืมน่ากินสุดๆโอ้ยวันนี้อิ่มแน่นอนเลย นั่นมันแค่การก่อปัญหาต่างหากทำไมต้องเสียซอสลอยๆไปด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะไปสู่ระดับใหม่แล้ว คอมมานโดเอมม่า พร้อมทำตามคำสั่งทุกอย่าง เบลล่าเธอก็จะไม่พลาดเหมือนกันเหรอส่งสัญญาณโจมตีแซกหยิบโคล่ามา เธอจะไม่สามารถแซงหน้าพวกเราไปได้แน่นอน เอมม่าสู้ต่อไป ฮึบ ฮึบสู้ไม่ได้หรอกพวกนายน่ะ ตายฉันแล้ว ฮึบเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวไว้เลยนะพวกนี้ทีมสีแดงนั้นเกือบจะสร้างกำแพงเสร็จแล้ว ใช่เหลืออีกไม่กี่กล่องเบลล่าหยิบกล่องกระป๋องหยิบกระป๋องสุดท้ายมา เฮ้ย ทีมสีแดงทำคะแนนได้สูงกว่า โจมตีสิ เฮ้ยเธอเล่นสกปรก เอาเลย โคล่าของเธอจะกลายเป็นน้ำแข็งดีขึ้นเยอะ อุ้ยหนาวหนาวแข็งไปหมดแล้วพวกโคพวกนี้เนี่ย แต่เอมม่าคุณคิดมาหมดแล้วถึงมือพวกนี้จะช่วยกันลอยไหม อืมโดนแน่นอน เฮ้ย ฮะ อะไรกันเนี่ย เบลล่าพวกมันฉลาดกว่าเรา ไม่เป็นไร เพราะเราจะกินมันให้หมด แม้ว่าใช้มือเปล่าก็ตามเอาโคโคล่าแข็งแข็งแล้วฉันฉันดึงออกมาไม่ได้ แซก เอ้ยเอ้ยโอ้ยแซกคุณทำอะไรลงไปเนี่ย เอ้ยขอโทษด้วยโอ้ยโอ้ย เออขอโทษแฟนๆฉันด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยพ้นนายเลย โยเกิร์ต น้ำเปล่า แต่บางทีก็เค็มหน่อยนะ และน้ำแครอท เอาล่ะสาวๆ เธอพร้อมที่จะสัมผัสรสชาติทั้งหมดแล้วหรือยัง ขอให้โชคดี เอมม่าพูดเลอะพูดอาหารเริ่มก่อนเลย ดูเหมือนจะมีอะไรอร่อย โยเกิร์ตใช่หรือเปล่า ใช่ อร่อย โชคดีนะเอมม่า แมรี่เอานะ ดูเหมือนเธอจะคิดเยอะนะ น้ำแครอทหรือเปล่า อ๋อ โชคดีไป โมนิก้า อาหารของเธออร่อยที่สุด อะไรนะ เธอไม่ชอบน้ำเกลือเหรอ โถเอ้ย ก็ดันได้อันนี้ไปด้วย เอาล่ะสาวๆ การ warm up ก็เสร็จแล้ว ถึงเข้าสู่เวลาเกมของจริง เครื่องดื่มที่ทำจากเม็ดแมงลัก น้ำนม ไม่ใช่ อ๋อ มันคือผงโกโก้ ก็กลายเป็นโกโก้ พร้อมกับมัชเมลโล่ น่ากินสุดๆ และโคลาเย็นๆที่ใครๆก็ชื่นชอบเมื่อใส่ซีอิ๊วใช่ไหมล่ะ เราจะลองกันใช่ใช่ไหม เอาล่ะสาวๆ คนไหนจะเริ่มก่อน บางทีแมรี่อาจจะอยากลองก่อน มาแล้ว แมรี่ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ เธอเคยลองของหวานของเค็มในเวลาเดียวกันไหม เอมม่าหยุดหัวเราะได้แล้วถึงตาเธอที่ต้องลอง สิ่งสำคัญคือ ต้องมีอารมณ์ที่ดีใช่ไหมล่ะ แล้วก็นั่นแหละเอมม่า โชคดี มันคือโกโก้ มั่นใจเข้าไว้ แล้วโมนิก้าล่ะ ตาเธอแล้ว ผมหวังว่าพวกเขาจะไม่บังคับให้คุณกิน กินเกลือซองในครั้งนี้ แล้วยังไงล่ะ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นโบนัสสำหรับ challenge ครั้งสุดท้าย ไม่ต้องอิจฉาแล้วสาวๆพวกเธอเอง ถึงเวลาสำหรับค็อกเทลฤดูร้อนแสนสดชื่น สมูทสมูทตี้เบอร์รี่ น้ำสับปะรด และน้ำใส เย็นฉ่ำ พร้อมซอสทาบาสโก ใช่ใช่ มีคนกำลังจะ hot มากแน่ๆ เอาล่ะ ผสมให้เข้ากัน เราเรียกสาวๆกัน เอมม่า ไม่มีอะไรทำให้เธอกลัวอีกต่อไป แม้ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในก็ตาม แต่โมนิก้าผู้กล้าหาญก็จะรีบไปช่วยเพื่อนเธอเอง เป็นไงล่ะ โมนิก้า อร่อยไหม มิตรภาพจงเจริญ อ้าวเอมม่าโมนิก้าโกหกจะชัด ทำกันได้ยังไงเนี่ย เชื่อใครไม่ได้แล้วแบบนี้ แต่โมนิก้าก็ได้อะไรที่ดีไปมากๆใช่ไหมล่ะน้ำสับปะรด ใช่แล้ว โชคดี เหลือแค่แมรี่ มันเป็นสมูทตี้ โอ้โหสุดยอด เอมม่าหน้าของเธอเป็นอะไร ล้างมันด้วยน้ำผลไม้ไหม ไม่เป็นไรหรอกอย่าผิดหวังในเพื่อนของเธอเลย โอเค เดี๋ยวพวกเขาก็เจอแต่หน้าต่อไปกันดีกว่า ใช่แล้วสาวๆผมเห็นว่าพวกเธอชอบเครื่องดื่มที่ทำจากธรรมชาติมากๆแล้วพวกเธอก็จะชอบสมูทตี้ทำจากบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งผักชีฝรั่งและน้ำ สำหรับพวกที่ชอบของหวาน นมพร้อมช็อกโกแลตแท่ง ผสมให้เข้ากัน แล้วเทใส่ในแก้ว แล้วก็ถึงแก้วที่สาม น้ำ <laughs> กับน้ำปลา โอ้ยมันจะเป็นยังไงกันเนี่ย ต้องมีคนโชคดีกันแน่นอนเลย นี่แหละก็คือค็อกเทลที่เป็นสมูทตี้ของพวกเรา โมนิก้าเราคอยกำลังให้ กำลังใจเธออยู่นะมาแล้วใช่โดยทั่วไป ดูเหมือนไม่มีอะไรมากนะ และที่สำคัญคือมีประโยชน์มากๆสาวๆคนต่อไป แมรี่ โอ้มั่นใจได้เลยไม่ต้องกลัว ดูสิว่าเธอชอบแค่ไหนเธอได้ช็อกโกแลตไปใช่ไหม เอาล่ะเอมม่าตอนนี้ตาเธอแล้ว เธอทำได้ เราเชื่อในตัวเธอ เอาล่ะเป็นยังไงแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งถ่มน้ำลายใส่กล้อง ไม่ได้ น้ำปลามันมีประโยชน์มากอย่าพึ่งเชื่อผมเธอออกมาฉลากมา ไม่ใช่ทุกคนที่ชื่นชอบเครื่องดื่มสุขภาพเช่น น้ำ มะเขือเทศใส่ถั่วจริงๆใช่ไหมล่ะ เหมือนกับซุปมากกว่า ใช่ไหมใช่แล้ว และถ้าคุณผสมกับแตงโมผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคาดไม่ถึงกันทีเดียวนี่แหละแปลกใหม่ ส่วนที่เหลือก็มีกะทิและชาลวก ไงล่ะโมนิก้าดูจากกลิ่นแล้วมีผลไม้ไหม เธอชอบของใหม่ไหมล่ะ เธอได้รสชาติแตงโมและถั่วในเวลาเดียวกัน ระวังนะแมรี่ผมหวังว่าผมจะเตือนเธอได้เร็วกว่านี้เฮ้ยเดี๋ยวหยุดอย่าพึ่งไม่ไหวเลยโอ้ย แต่ challenge ก็คือ challenge เพื่อนๆของเธอก็ดูสนุกด้วยถ้าอย่างนั้นสองคนโชคไม่ดีดังนั้นคนที่สามก็จึงจะได้ของอร่อยอืมใครจะไม่ชอบน้ำมะพร้าวล่ะ เออเอมม่าหยุดฟินได้แล้ว นมคลาสสิกสุดๆจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดพวกเราเติมนิวเทลล่าไปช้อนหนึ่งและ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไปอีกล่ะ ผมแน่ใจว่ามันจะออกมาอร่อยและรสช็อกโกแลตมีมากอย่างไม่น่าเชื่อเลย คนชอบกินหวานจะต้องชอบสิ่งนี้มากๆใช่ไหมล่ะ แล้วแก้วที่สองก็อย่างเช่นเคยเรามีน้ำเย็นและมีสีผสมอาหารอีกนิดนึง มันเหมือนเป็นมหาสมุทรอยู่ในแก้วเดียวเลยและสิ่งสุดท้ายก็คือ รสชาติเค็มๆหน่อยอย่างเช่นน้ำเกลือและแตงกวาดองอร่อยแน่นอน แมรี่ มาเริ่มเลย มันดูเหมือน น้ำเปล่าๆนะ อืม ใช่ไหมแต่ว่ามันก็เหมือนว่าเธอได้กินกระป๋องสีเลย นั่นแหละดุดลิ้นของเธอสิมันเล่นสีฟ้าหมดแล้วมันเหมือนลูกหมาเลย เราจำเป็นต้องโพสต์สิ่งนี้ด่วนๆยิ้ม ยิ้ม เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นของเธอแล้วเอมม่า นั่นแหละมาเร็ว นมและช็อกโกแลต เหมือนในฝันเป๊ะ ใช่แล้วมีคนโชคดี โมนิก้าแล้วเธอล่ะ ดูเหมือนว่าเธอ จะไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่อะ เกลือกับเกลือ หาอะไรเดือไม่เธอที โมนิก้า จริงๆคิดไม่ออกใช่ไหมว่าจะมีอะไรที่มันรสชาติดีกว่านี้ได้แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนก็ happy ใส่ไอศกรีมไปในแก้วหนึ่ง มิลเชคอีกแก้วและน้ำมะนาวอีกแก้วหนึ่ง แล้วก็ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นไป โมนิก้า ได้กลิ่นคล้ายๆกับส้มแล้วก็โจรเข้าใส่เลยอะไรแล้วเนี่ย ฮะ เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ ทำหน้าเหมือนกินมะนาวมาทั้งลูกโอ้โหย น่าสงสาร แมรี่ขอให้เธอโชคดีนะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเป็นไอศครีม ไอ้ช้าๆหน่อยก็ได้ไม่มีใครแย่งเธอไปหรอก เอมม่า เอมม่า พร้อมนะ เอาเลย ฮะ มิลเชค นี่มันเจ๋งกว่าอย่างอื่นอีกเยอะเลย ไม่เป็นไรนะโมนิก้าคราวหน้าโชคดีแน่นอน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าบาร์เทนเดอร์ต้องการเซอร์ไพรส์แขก เครื่องดื่มที่น่าทึ่งอย่างเช่นแฟนต้าและชีโตส บอกเลยว่าคุณไม่เคยลองสิ่งนี้หรอก ซุปไก่ธรรมดาเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งนี้ จากนั้นพวกเราจะเทมันลงใส่แก้วที่สอง รอบนี้จะจัดเป็น ธีมสีส้ม เพราะเราจะเทน้ำส้มลงไปในแก้วที่สาม สาวๆอย่าเสียเวลาเลย ลองกันเลย แมรี่ ดูเหมือนว่าเธอจะรีบร้อนไปเพื่อกินของไม่อร่อย ผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะแย่ขนาดไหน ทั้งหวานทั้งเค็มและเผ็ดในเวลาเดียวกัน เอมม่าเริ่มกังวลแล้ว โชคดีนะ โอ้ยรสชุบซุปไก่ในวัยเด็ก โอ้ยจำได้ไหมว่าแม่ทำให้ตอนที่เธอป่วย ใช่แล้วมีคนกำลังคิดถึงวัยเด็กอยู่ เดี๋ยวให้กลับมาสู่ปัจจุบันได้แล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะ enjoy มากๆนะครั้งนี้ ใช่แล้วมันคือน้ำส้ม สดชื่นที่สุด ผมหวังว่าเครื่องดื่มแก้วต่อไปจะทำให้พวกเธอมีแรงมากขึ้น น้ำ และกระเทียม ส่วนผสมที่จะทำให้ทุกคนกลับมาลุกขึ้นยืนได้เลย หรือในทางกลับกันอาจจะทำให้สะดุด น้ำกับไข่ปลาแซลมอน เป็นส่วนผสมดั้งเดิมที่นักชิมตัวจริง เท่านั้นที่จะ ประทับใจ น้ำแอปเปิลเหมาะสมกับผู้คนที่รักความคลาสสิก โมนิก้าพุ่งไปทันที ไม่นะ โอ้ย มีกระเทียมเยอะไปหน่อยอ๋อผมคิดว่ามีแวมไพร์เท่า เท่านั้นที่ไม่ชอบกินอะไรเนี่ยเอมม่าโอ้โห ใช่แล้วกลิ่นมันสุดๆ แมรี่เอาเลย ลองซะ ดูเหมือนไข่ปลาแซลมอนกับน้ำจะไม่ใช่ส่วนผสมที่เธอชอบนะครับ โอ้ยผมเห็นใจแมรี่นะ แล้วแก้วที่สามล่ะ ไข่ปลาแซลมอนกับกระเทียมอ๋อไม่ใช่ น้ำแอปเปิ้ล โชคดีมากๆ ดื่มให้หมดทุกหยดเลย สาวๆอย่าอิจฉาอะไรเกมมันก็คือเกม มีเพียงบาร์เทนเดอร์ที่มีพรสวรรค์เท่านั้นที่สามารถคิดค็อกเทลสูตรดั้งเดิมได้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าแอนดี้มีพรสวรรค์อยู่ในสายเลือดของเขา และตอนนี้เขากำลังสร้างผลงานในชิ้นเอกของเขาต่อไป จริงเหรอแอนดี้ นี่เป็นการแกล้งที่สุดยอดของนายเลย มาเติมซอสทาบาสโคลงในโคลากันดีกว่า อย่าไปขี้เหนียวใส่ไป เพื่อเน้นรสชาติเผ็ดร้อน เราจะใช้พริกและอีกครั้งทำไมเราต้องประหยัด นั่นแหละใส่เข้าไปอีก หากคุณต้องการอะไรที่มีรสชาติเค็มซีอิ๊วก็ใช้ได้นะ และแน่นอนว่าเราทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการตกแต่ง โฟมโกนหนวดไงล่ะ มันดูเหมือนวิปครีมมากเลย ดูสิมันฟูขึ้นมาเต็มที่เลยถ้าผมไม่รู้ว่าอะไรเข้าไปมันอยู่ข้างในนั้นนะผมก็คงจะกินแน่นอน สาวๆอยากลองค็อกเทลตัวใหม่ไหมล่ะ มาแล้วมันอร่อยนะ ไม่นะไม่เอาแอนดี้นายหลอกพวกเขาไม่ได้พวกเธอทนไม่ไหวกับค็อกเทลของนายแล้วนั่นแหละครับท่านผู้ชม คุณได้เข้าร่วมการแข่งขันเครื่องดื่มรับแล้ว